ว่าได้เลขมาได้ตัวใดก่อนตัวใด
สี่ เจ็ดสอง
ฮะ
สี่เจ็ดสอง
ผู้ใดเขียนให้
บ่ได้เขียนเพิ่นเว้า
เพิ่นเว้า
พญานาคเพิ่นจมอยู่ผู้เดียวเพิ่น
โอ้พญานาคเพิ่นจมอยู่ผู้เดียว
อืม
ฝันบ่
เมื่อ เออ เมื่อเมื่อใด
มือแม่ไปงานกกอก
โอ้มือแม่ไปน้องกกอก
อืม
เลขหยังก่อน
สี่เจ็ดสอง
โอ้
สี่เจ็ดสอง
เออนะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าไหนเพิ่นว่าเล็บตนเจ้าบ่
อืมเพิ่นว่าแล้วก็
อื ม
เพิ่นว่าเล็บตนแม่
โอ้ขนลุกเลยครับ
เมื่อเพิ่นไปนอนอยู่บ้านอยู่อันกกอก
ขนลุกเลยครับ ก็
เนาะ
ลอง
เจ้าเสือเอาเด้อซื้อไป
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูเนาะ
ฝากน้องซื้อให้แล้วสองร้อยแล้ว
โอ้ เอาอีกบ่อีกบ่
เอาอีก
เอามา พ่อว่าเป็นเด้อ
พ่อเป็นเด้อครับผม เอาเด้อครับผมนะดวงไม้ดวงมันนะครับผม
ดวงใครดวงมันเนาะ
ครับผม
สี่เจ็ดสองเนาะ
ครับผม
ผมกับสีเอาคือกันแล้ว
ก็วันนั้นแม่ไปนอนอยู่กกอก
อ่า คืนแรกบ่
เออเมื่อคืนแรก
คืนแรกไงเนาะ
ขึ้นแรกหรือขึ้นที่สอง
ขึ้นที่สอง
โอ้ขึ้นที่สองก่อนสิเมื่อ
อ๋อ อืม
ก่อนถึงมาบ้าน
ก่อนสิเมื่อ
เลขสวยเลขสวย
เออเออโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเสี่ยวเด้อ
ปู่ปาริจิตนะครับ มาบอกหวยยายย้อยนะครับ สี่เจ็ดสองนะครับ สี่เจ็ดสองก็
สี่เจ็ดสองถ้ากันซื้อนะ
ซื้อซื้อผมมีซื้ออยู่
ห้าดวงได้เนาะ
สาม สามตัวตรงเนาะแม่ โอ้ย
คือคือเรื่องให้เนาะ
อาญะเนาะ อืม
ถือจะได้ไปล่ำไหมเพิ่นนี่แล้วบนว่าจะได้ไปล่ำไหมเพิ่น
อืม เตรียมล่ำเลยครับ เตรียมไปล่ำเด้อ
อืมโอ้ก็คือใช่ไหมให้ลูกให้เต้าได้น้ำแม่จ้ากู
อืมสาธุเออ
บอกบอกใหม่ที่อะไรกันแน่นี่ ผมมาไม่ทัน ผมได้ยินเสียงตัวเลขนี่หูผึ่งนะ
อ่า
ที่เจ็ดของคือเอาเด้อ
โอ้ครับนะ นี่กำลังไลฟ์สดอยู่พอดี
ปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้
FC นะอ่าท่านใดโชคดีก็อ่าลองดูแล้วกันนะ
สี่เจ็ดสองเลขสวย เลขสวย
นี่เออ
รถทะเบียนรถลุงพลก็สองเจ็ดเจ็ดสองรถคันเก่า
อืม
นี่นะครับยายย้อยบอกทีเด็ดนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับหนึ่งมีนาคม
รับใหม่
อีกไม่กี่วันนะครับ อีกไม่กี่วันใกล้ละอันนี้ยายย้อยเตรียมตัวลำแน่นอนนะครับ
ทำไงน้อยล่ะคันคอได้ถือก็
ครับผม
มากๆระวัง
นี่นะครับ ขอบคุณยายย้อยนะครับผม
หัวใจพลังบวกขอบคุณนะ
อืม
ได้ยินแว่วๆยาย
สาวคั่วเม็ดมะขามจากใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับผม
เกาลัด
นะเกาลักเมืองไทย
อืม
นี่ค่ะ ต้องคั่วใส่เกลือค่ะ
นี่ครับพี่แอนมาฝั่งนี้นะครับ
นี่ค่ะ น้องเฟิร์นสายรัก รักไม่ตอบคุณสลันค่ะนะคะ
สองสาวนะครับ สาวสกลแล้วก็สาวพิษโลก
ช่วยกันล้างจาน
โอ้น้ำแห้งเนาะ น้ำไหลแรงมากนะครับอืม
หลังจากที่ไม่ไหลมาทั้งวัน
มันถอดไฟไงนี่เนาะบรรยากาศล่าสุด โซ่วอตเตอรี่อีกแล้ว
บ่ได้สัวมันบ่ต้องมากิน
อ่าซื้อต่อ
เอาไป
แม่นลอตเตอรี่มาอยู่เด้จ่าเอ็มมาเช้า
มา
เก้าสอง
สองสาม
อันนั้นแล้วมันสิไปส่งมาต่อยเหรียญน่ะมันถูก
สี่สี่เจ็ดสองคนนะ
เบิดเป็นพันมือมันไปศาลน่ะ
บอก
ผู้ใดมากก็หยิบเอาหยิบเอาสิ
ห้อย เลขแม่หมอเนาะ
ดึงเอาดึงเอา
เลขแม่หมอเนาะ
จัดไปจัดไป
อย่ามองนานเดี๋ยวบานปลาย หามอง
โอ้เดี๋ยวรูปผู้สาวขึ้นหน้าปกเลยวะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะเมียเขาเว้ยเนาะ
พุ่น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 โทรศัพท์เพิ่น
คันบ่แม่นเมียเขาจ้างก็บ่มา
อันมือมามาเฮือนลุงพลอยู่อยู่ภาษาหนุ
อิหยังก่อน
ไป
นุ่น
มื้อใดมื้อเพิ่นบวงสรวงก่อนสร้าง
โอ
ธิดาพร
ปู่อยู่อยู่
สามหนุ่ม
มาอยู่บะอยู่อยู่บะ
เมื่อไปนั่นเด้
เด้สิได้เป็นคนถ่าย
คอยเป็นคน
มา
นี่ตากล้องน่ะ
ไทยให้
เพิ่นก็ได้คลิปพร้อมนั่น
แล้ว แล้วมือมาเฮือนลุงพลน่ะได้
ในคลิปบอก
จักหมื่นละคนเบิ่งน่ะ
อยู่อยู่บ่เนาะ
หลายหมื่นแล้วหลายหมื่นแล้ว
อยู่ตมาตอนใด
เอามาเฮือนลุงเนี่ยเถอะหนึ่ง
มาทีแรก ตอนบวงสรวงปูแรกๆ
พูดแรก
ตอนบวงสรวง
ก่อนสร้างเพิ่นน่ะ
แมน
ก็อยู่ตัว แต่ตอนนั้นยังบ่ยังบ่ดังปานใด
แต่ตอนนั้นบ่กล้าบ่กล้าไปเอิ่มขอถ่ายรูปของเขา
เขายังบ่ฮู้ปานใดช่วงนั้น
ก็เลยไปหาไปหาคิง
อยู่อยู่หลังอยู่แถวหลังอยู่
เออก็เลยไปหาคิงคิงคิง
อืม
น้องนนท์ถ่ายรูปนี่นะว่าท่านนะ
อะไรค่ะ
มาเลยค่ะ
อิหยังก็ว่า
ว้าย
เขาเอียงข้อใส่เด้อ
โอ้ยหุ่นเลยข่อยบาดเท่านี้ออกฮ้อนเลยบาดเท่านี้โอ้ตายนะนี่ว่ะ
เขาเอียงข้อใส่มันเก่งอะลบลบเอาสิ
ลบออกแล้วเนาะ
ไม่เขานักแสดงเขาว่าย่านเนี่ยเขาหมอลำเนาะ
โอ้ตายนะนี่ว่ะเขาก็
เอ้
เสียสั่นมาเดี๋ยวนี้โอ้ยออกฮ้อนออกคนก็จะมีเขาดิ
เนี่ยเปิดใจนุ่นนี่นะครับได้ยืนเคียงข้างน้องนุ่นธิดาพรสายรักนะครับ แฟนของน้องทองเบสนะครับ นี่ว่าเจ้าแม่น่ะ
อืม
เจ้าแม่บ่เนี่ย
นี่แม่หมอ
แม่หมอเฮ้ยเพิ่นเป็นผู้คำวอดในวงการ
แม่นบ่
อืม
หมออีหยัง
สิตามอยู่เด้อสิตามอยู่หนูบอกแล้ว
เหรอคะ
ตามอยู่มัน
งวดว่าหันมาบอกไว้เว้ย
อย่าลืม
แมน
เอาเว้าไว้
ไปหิวข้าวเลยล่ะ
พ่อสู่ฟังหน่อยเป็นยังไง
แม่อุทัยเทวีงวดนี้ให้สองสามแล้วก็ห้าสามเจ็ดสอง
อือเจ็ดสอง
เจ็ดสองก็อย่างก็ยายย้อย
เจ็ดสอง
เลขย่อยๆว่างั้น
เจ็ดสองเรียกเรียกย่อยๆ
ปู่ปาริจิตบอกมื้อสิมา
ไปดูใต้คอมเมนต์ใต้คลิป คลิปแม่อุทัยเทวีนะคะ ไปดูนะคะ
โอ้ยตรงกันเหรอวะ
อืม
ตรงกันเลยค่ะ
โอ้ขนลุกอีกแล้ว
ยังวะน่ะ
สองเจ็ดสี่เขียนไว้ใต้คลิปสองเจ็ดสี่สี่เจ็ดสอง
ฮะ โอ้เออตัวเดียวกันเลย
เออ อยู่ใต้คลิปไปเบื้องเลยตรงกันเป๊ะ
วันนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ
ใช่
ของแม่อุทัยเทวี กับยายย้อยตรงกัน
ตัวเดียวกันกับของยายย่อยยายย่อยกับสี่เจ็ดสอง
ใช่ เออ
อืมยายย้อยฝัน
หืม
ซื้อไป
ฝันบอกว่าปู่ปาริจิตมาบอกนะครับก่อน
ซื้อแต่สองสาม กับเก้าสอง
เออ ไปซื้ออีก
ก่อนที่จะกลับมาหนอง
ไปซื้ออีก
มึงกี่ซื้ออยู่ดอก
แสงนะครับ
เออ
ก็ลองดูเนาะเสี่ยงโชคดูนะครับ
ลองดูค่ะ ลองดูตรงกันเลยไปดูในคลิป
โปรดใช้
ไม่มีอะไรเสีย
ได้
วิจารณญาณในการรับชม
หายนะครับนอกจากเสียเงิน
ใช่เออเออถูกต้อง
ไม่ถูก
ถูกต้อง ในคลิปช่องชัยชัยนะคะ ชัยชัย Channel นะคะ ไปดูเลยนะคะตรงกันเป๊ะเลยนะคะ
ครับผมครับ ครับ ขอบคุณพี่มนต์นะครับ
แล้วก็แล้วก็เห็นอย่างนี้เลยนะ เห็นนี้เลยนะ อืม
เห็นแดงๆเลยนะ
อืม
อืม
ว้าย
น้องบอกว่า น้องบอกว่าเดี๋ยวสีจะติดหนูน้องเอียงคอออกอย่างนี้แล้วสีจะหล่นใส่หนู
สีขาวอยู่แล้ว
น้องว่า
โป้สีโป้สีขาว
สีจะหล่นใส่หนูน้องเอียงออกอย่างเงี้ย
เอาอันเอาปูนปูนโป้มาเนี่ยอันที่ที่หดหดใส่นี่
อืมเอาเอาใส่ผู้อุ้มมาเด้อเอาใส่ผู้อุ้มมันจะสิคือกันเจ้าสิคืออายกับน้อง
โอ้ยมากเลียแท้
โอเคนะครับ
ขาวนะลูก
อัปเดตล่าสุดนะครับ
เรียกให้สีคือหนูดู
ก็มีทีเด็ดทั้งจากแม่ย้อยนะครับ แล้วก็พี่มนต์นะครับ
จะได้หนูบุกตัวซ้ำนี่ไปใส่ไปใส่
เป็นเรื่องบังเอิญมากนะครับตรงกันเด๊ะเลยนะครับ
เอาตัวรุ่นนี้เลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เฮ็ดหยัง
เฮงๆรวยๆทุก ๆ ท่านนะครับผม สวัสดีครับ
เพิ่นสิใส่เพิ่นสิใส่.